ตอนที่สามร้อยเก้าบัณฑิตน้อยแสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ขอบคุณพี่สะใภ้เผิงดอกไม้นี้ปักออกมาได้งดงามมากเหมือนของจริงเลยทีเดียวหลินเว่ยเว่ยอิจฉาคนที่ตัดเสื้อผ้าและเย็บปักได้หากเปลี่ยนเป็นนางแล้วไม่มีทางทนนั่งเย็บผ้าได้แน่นอนคราวก่อนตอนที่มารดาบังคับให้นางปักกระเป๋าใส่เงินนิ้วทั้งสิบของนางก็มีรูพรุนเหมือนตะแกรงมารดาเห็นแล้วสงสารจึงไม่บอกให้นางเรียนเย็บปักถักร้อยอีกเลย สะใภ้ใหญ่ตระกูลเผิงคลี่ยิ้มเจ้าชอบก็ดีแล้วรีบเข้ามานั่งในบ้านเร็วประเดี๋ยวข้าจะเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารเที่ยง ไม่รบกวนพี่สะใภ้เผิงดีกว่าพวกเรายังมีธุระต้องไปทำที่เขตเริ่นอันกลางวันคงไม่กินข้าวที่บ้านท่านแล้วหลินเว่ยเว่ยรีบบอก นางเผิงขมวดคิ้วทันทีมาถึงบ้านแล้วจะออกไปโดยยังท้องว่างได้อย่างไรพวกเราเคยกินอาหารบ้านเจ้าตั้งหลายมื้อแต่พวกเจ้ายังไม่ได้กินอาหารตระกูลเผิงหรือว่าดูถูกฝีมือทำอาหารของบ้านเรา ป้าเผิงฟังท่านพูดสิเราสองบ้านเป็นอะไรกันอาหารนี้กินเมื่อใดก็ได้ไม่ใช่หรือตอนเที่ยงนี้ข้าติดธุระจริงๆบัณฑิตน้อยจะไปเยี่ยมอาจารย์ของเขาส่วนข้าเองก็มีธุระต้องงอไปจัดการที่ท่าเรือหลินเว่ยเว่ยชักแม่น้ำทั้งห้ามาหว่านล้อมจนในที่สุดก็หลุดพ้นจากการต้อนรับแสนอบอุ่นของตระกูลเผิงมาได้ เมื่อกลับไปนั่งบนเกวียนอีกครั้งและออกเดินทางไปได้ระยะหนึ่งแล้วเจียงโม่หานก็หันมามองนางที่บอกว่าข้าจะไปเยี่ยมอาจารย์เหตุใดข้าจึงไม่รู้เรื่อง ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้วไม่ใช่หรือหลินเว่ยเว่ยขยิบตาให้เขา เมื่อมาถึงเขตเริ่นอันนางไม่บังคับเกียนเข้าเมืองแต่เปลี่ยนเส้นทางไปยังหมู่บ้านในละแวกนั้นแทน พอเห็นเนินเขาที่คุ้นตาตรงหน้าหมู่บ้านและกระท่อมหลังน้อยๆแล้วเจียงโม่หานจะยังมีสิ่งใดสงสัยอีกเขาหันไปจิ้มหน้าผากเด็กน้อยทันที มีคนอยู่หรือไม่มีคนมาขอข้าวกินเจ้ากะหลินเว่ยเว่ยหยุดเกวียนมือข้างหนึ่งแบกกระสอบข้าวแดงส่วนอีกข้างถือแฮมจินหัวส่วนห่อชาซีหูหลงจิ่งที่คุณชายลู่ให้มาก็ถูกยัดใส่มือบัณฑิตหนุ่ม ตอนที่ผู้อาวุโสเวียออกมาจากแปลงผักหลังกระท่อมเขาก็เห็นนางในสภาพหิ้วของเต็มไม้เต็มเตนี้มาขอข้าวกินที่ไหนกันเป็นการเอาของขวัญมาให้มากกว่า ผู้อาวุโสเวียปัดมือที่เปื้อนดินของตนแล้วพูดกับหลินเว่ยเว่ยพร้อมรอยยิ้มขอกินข้าวนะได้เพียงแต่บ้านข้ามีแค่ข้าวหยาบๆและชาจืดชืดเท่านั้นเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่คุ้นชิน หลินเว่ยเว่ยยกแฮมจินหัวในมือขึ้นมาไม่เป็นไรเจ้าค่ะพวกเราเอาอาหารมาเอง เวลานี้ผู้อาวุโสเวียเดินมาถึงตัวนางแล้วเขาสูดจมูกดมกลิ่นทันใดนั้นดวงตาก็เบิกกว้างแฮมจินหัวแถมยังมีข้าวแดงด้วยหรือพวกเจ้าไปเอาของดีนี้มาจากไหน สหายจากเมืองหลวงคนหนึ่งเอามาฝากเจ้ากะหลินเว่ยเว่ยส่งสายตาเป็นเชิงว่าท่านก็รู้จักของดีเยอะเหมือนกันให้ชายชราแฮมจินหัวนี้ผู้อาวุโสเวียอยากกินแบบไหนเจ้าคะ ผู้อาวุโสเวียลูบเคราพลางหรี่ตานึกถึงความทรงจำในอดีตไม่ได้กินหมูอบน้ำผึ้งมานานหลายปีแล้วแต่ไม่มีใครในภาคเหนือทำอาหารนี้เป็นเช่นนั้นก็นึ่งกินเถิดรสชาติไม่เลวเช่นกัน หมูอบน้ำผึ้งที่บ้านผู้อาวุโสเวียมีน้ำผึ้งกับสุราเหลืองหรือไม่เจ้าคะหลินเว่ยเว่ยถาม ทันใดนั้นดวงตาของผู้อาวุโสเวียก็เบิกกว้างกว่าเดิมเจ้าทำเป็นจริงหรือสุราเหลืองมีอยู่แต่น้ำผึ้งนี้ข้าขอไปดูก่อนข้าไม่ชอบกินเจ้านั่นสักเท่าไรจึงไม่รู้ว่าเอาไปยัดไว้ไหนแล้ว เขาให้ชายชุดดำบุตรชายของบ่าวผู้ภักดีนามว่าเซวีจื้อเฉียนช่วยค้นหาผ่านไปไม่นานพวกเขาก็หาสิ่งที่หลินเว่ยเว่ยต้องการจนครบ หลินเว่ยเว่ยจึงได้เวลาแสดงฝีมือนางไม่เพียงทำหมูอบน้ำผึ้งแต่ยังทำหมูผัดเห็ดแกงฟักใส่หมูและอาหารจานผักอีกสองอย่างแน่นอนว่าข้าวที่กินเป็นข้าวแดงหลังจากผู้อาวุโสเวียตักเข้าปากรสชาติก็ยังค้างๆอยู่ในปากนานแสนนานสายตาคู่นั้นเหม่อลอยคล้ายกำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีต ผู้อาวุโสลองกินหมูอบน้ำผึ้งว่ารสชาติใช้ได้หรือไม่เจ้าคะหลินเว่ยเว่ยดึงเขาออกจากภวังค์ลองนึกภาพชายชราอายุเกินหกสิบซึ่งผ่านความรุ่งโรจน์และผ่านความยากลำบากช่วงสงคราม ท้ายที่สุดมาปักหลักยังหมู่บ้านเล็กๆในแดนเหนือและกลายเป็นเพียงสามัญชนทั่วไปทำให้ทั้งชื่นชมและอดสงสารไม่ได้ ผู้อาวุโสเวียลองชิมทันใดนั้นเขาก็เลิกคิ้วขึ้นสูงเจ้าไปเรียนทำอาหารรสชาติเช่นนี้มาจากที่ใดหมูอบน้ำผึ้งนี้อร่อยยิ่งกว่ารสชาติที่ข้าเคยกินเสียอีกไม่เลวสหายเจียงเอ๋ยเป็นลาภปากของเจ้าแล้ว ผู้อาวุโสเวียที่ช่วงนี้ไม่ค่อยเจริญอาหารสักเท่าไรสามารถกินข้าวหมดถ้วยในมื้อนี้กับข้าวก็กินไปไม่น้อยเซวีจื้อเฉียนแอบจดจำไว้ในใจเมื่อรอให้หลินเว่ยเว่ยออกจากกระท่อมแล้วเขาจึงตามออกมาถามวิธีทำหมูอบน้ำผึ้งจากนาง หลินเว่ยเว่ยบอกว่าทำน้ำผึ้งอย่างไรเติมเครื่องปรุงเท่าไหร่ต้องอบนานเพียงใดนางค่อยๆอธิบายให้เขาฟังอย่างละเอียดหลังครุ่นคิดแล้วนางก็พูดว่าประเดี๋ยวข้ากับบัณฑิตเจียงจะไปที่ห้องหนังสือแล้วข้าจะเขียนวิธีทำสั้นๆให้เจ้าแล้วกันส่วนเจ้าก็ค่อยๆลองทำให้ผู้อาวุโสกิน เซวีจื้อเฉียนพยักหน้าแววตาที่มองนางเต็มไปด้วยความซาบซึ้งเจียงโม่หานรีบดึงตัวนางแล้วบอกให้ขึ้นเกวียน จากนั้นก็ขับเกวียนออกไปทันทีเขาไม่ชอบให้ชายอื่นใช้สายตาเช่นนั้นมองสตรีของตนบัณฑิตน้อยคนนี้ชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากขึ้นทุกวัน เซวีจื้อเฉียนกลับมาที่กระท่อมผู้อาวุโสเวียมองเขาด้วยรอยยิ้มไปขอสูตรทำหมูอบน้ำผึ้งมาเช่นนั้นหรือการกระทำของเจ้าไม่เหมาะสมเพราะอาหารจานนี้อาจเป็นสูตรลับของบ้านนางก็ได้แต่เจ้าวู่วามเข้าไปถามเช่นนั้นสรุปแล้วนางบอกเจ้าหรือไม่ เซวีจื้อเฉียนเงียบเพราะรู้ว่าการทำเช่นนี้คือขาดการยั้งคิดจริงๆแต่ถ้าให้เลือกใหม่เขาก็จะทำเช่นเดิมเนื่องจากผู้อาวุโสเวียเปรียบเสมือนปู่แท้ๆของตนดูแลเขามาตั้งแต่เด็กสอนทุกสิ่งอย่างท่านพ่อเคยกล่าวไว้ว่าหากเป็นสมัยก่อนต้องมีคนไม่น้อยที่อิจฉาในความโชคดีของเขาแน่นอน ผู้อาวุโสเวียอายุมากขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้การนอนหลับและการรับประทานอาหารก็ไม่ค่อยดีการที่กินข้าวหมดหนึ่งถ้วยในวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมานานมากแล้วขณะมองร่างกายที่ค่อยๆซูบผอมของผู้อาวุโสเวียเซวีจื้อเฉียนก็วิตกกังวลขึ้นทุกวันกว่าจะเจออาหารที่ผู้อาวุโสชอบกินไม่ใช่เรื่องง่ายแม้จะต้องแย่งชิงหรือขู่เข็นก็จะต้องได้สูตรอาหารนี้มาครอบครอง ข้าไม่เห็นความลำบากใจจากตัวกูเหนียงคนนั้น นางยังบอกเองว่าจะเขียนสูตรอาหารที่เหมาะกับคนชราให้ด้วยขอรับนายท่านท่านคิดว่านางมีเจตนาแอบแฝงต่อตัวท่านหรือไม่ข้าวแดงและแฮมจินหัวแม้เป็นเมืองหลวงก็ใช่ว่าจะขายให้ใครก็ได้ นางบอกจะให้ก็ให้คนเสียสติเท่านั้นถึงจะเชื่อว่านางทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผู้อาวุโสเวียกล่าวพร้อมรอยยิ้มคนแก่เดียวดายอย่างข้าจะมีสิ่งใดให้คนอื่นใช้ประโยชน์เฉียนเอ๋อเจ้ายังดูคนผิดไปหน่อยกูเหนียงน้อยคนนั้นเป็นคนจิตใจดีและไร้เดียงสานางแค่สงสารคนแก่อย่างข้าเท่านั้น เซวีจื้อเฉียนไม่คิดเช่นนั้นข้าคิดว่ากูเหนียงคนนั้นอาจจะอยากให้คู่มั่นมากราบท่านเป็นหากนายท่านรับลูกศิษย์มาไว้ข้างกายก็อาจจะไม่เหงาเช่นนี้อีก ฮ่าฮ่าฮ่าพอได้ยินเช่นนั้นผู้อาวุโสเวียก็หัวเราะลั่นสหายน้อยไม่ได้อยู่แต่ในสรอกหากข้ารับเขาเป็นศิษย์มันจะเป็นการทำร้ายเขามากกว่าอีกอย่างตัวเขาก็ไม่มีเจตนาจะให้ข้าเป็นอาจารย์เป็นเช่นนี้ก็ดีแล้วยามว่างค่อยมาถกเถียงกันเล่นหมากล้อมสองสามกระดานสหายต่างวัยดีกว่าอาจารย์กับศิษย์และยังเป็นผลดีต่อการพัฒนาตนเองในอนาคตของเขาด้วย เซวีจื้อเฉียนมีแววตามืดมนทันใดนายท่านท่านกำลังกังวลว่าจะทำผิดซ้ำสองใช่หรือไม่ก็เพราะอดีตฮ่องเต้มีพระทัยคับแคบเห็นผู้มีความสามารถไม่ได้ท่านสร้างเสาหลักให้แก่ราชสำนักตั้งกี่ต้น หากอดีตฮ่องเต้ไม่ลดตำแหน่งและประหารลูกศิษย์ของท่านราชวงศ์เก่าก็คงไม่ล่มสลายเร็วเช่นนี้